ประวัติตงอี่จุนอ๋อง เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน ตงอี่จุนอ๋อง หรือจ้ออ๋อง เป็นบรรพบุรุษตระกูลแซ่อ๋องสายฮกเกี้ยน จากหนังสือประวัติของศาลบูชาบรรพบุรุษต้นตระกูลแซ่อ๋อง ไท่หงวนต๋อง ได้กล่าวไว้ว่า ตงอี่จุนอ๋อง หรือจ้ออ๋อง เป็นต้นตระกูลของแซ่อ๋องในมณฑลฮกเกี้ยน ซึ่งเป็นเจ้าเมืองของมณฑลฮกเกี้ยนในสมัยราชวงศ์ถัง มีพี่ชายสองคน ต่างก็มีความปรีชาสามารถทางด้านการเมืองและการทหาร ได้ปราบปรามโจรผู้ร้ายในมณฑลฮกเกี้ยนจนราบคาบ และพัฒนามณฑลฮกเกี้ยน ให้ประชาชนได้อยู่เย็นเป็นสุข พระเจ้าแผ่นดินราชวงศ์ถังจึงได้พระราชทานแต่งตั้งให้เป็นอ๋องของมณฑลฮกเกี้ยน หรือเจ้าเมืองตระกูลแซ่อ๋อง ได้สืบทอดลงมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะตงอี่จุนอ๋อง มีวิชาความรู้ทางสมุนไพรยาจีนเป็นหมอรักษาประชาชนอีกด้วย ตระกูลแซ่อ๋องได้มีส่วนปกครองดินแดนฮกเกี้ยนในสมัยปลายราชวงศ์ถัง เมื่อบ้านเมืองเกิดเหตุเภทภัยโดยฮ่องเต้ไม่ทรงตั้งอยู่ในความยุติธรรม อ่อนแอในการปกครองบ้านเมือง ทำให้เกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมไปทั่วประเทศ บรรดาหัวเมืองเอกที่มีนายพลทหารเข้มแข็ง ต่างก็ตั้งตนเป็นอิสระมีถึง5ราชวงศ์ ส่วนหัวเมืองต่างก็ตั้งเป็นก๊กถึงกว่า10ก๊ก รวมทั้งอาณาจักรหมิ่น หรืออาณาจักรฮกเกี้ยนที่มีตระกูลแซ่อ๋องแยกเป็นอิสระ โดยมีฝูโจวเป็นเมืองหลวง แต่ขณะนั้นเรียกว่าฉางเล่อ อาณาจักรหมิ่นเป็นอาณาจักรที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริง และเป็นอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ไม่ต้องรบตีชิงเมืองเหมือนอาณาจักรอื่น แต่ผลสุดท้ายต้องมาพ่ายให้กับอาณาจักรหนานถัง ที่เมืองจินหลิง หรือนานกิงในปัจจุบัน ที่คอยเวลายุบรวมอยู่แล้ว เชื้อพระวงศ์ราชวงศ์หมิ่นหรือแซ่อ๋องต่างชิงบัลลังก์กันระหว่างพี่น้องจึงทำให้ล่มสลายในที่สุด จากประวัติศาสตร์จีนกล่าวว่าบิดาของหวังอ๋องเซินจือ ได้รับพระบัญชาจากฮ่องเต้ถังเจาจง หรือหลี่เย่ซึ่งครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 1431 ถึง 1447 ในปีรัชกาลจิ้งฟู่ที่ 1 เมื่อพุทธศักราช 1435 ให้เป็นผู้ตรวจการเขตแห่งมณฑลฟูเจียน ส่วนหวังเซินจือ ได้รับตำแหน่งหัวหน้ากองพลทหารเมืองฉางเล่อในปีพุทธศักราช 1452 รัชสมัยฮ่องเต้ถังไอ้ตี้หรือถังเจาเชียนตี้หรือหลี่จิ้วครองราชย์พุทธศักราช 1447 ถึง 1450 ใช้ปีรัชกาลว่าเทียนอิ่ว ราชวงศ์ถังก็ล่มสลายในปีพุทธศักราช 1452 หวังเซินจือจึงสถาปนาตนเองเป็นอ๋องแห่งหมิ่นหรือหมิ่นหวัง ตั้งเป็นอาณาจักรหมิ่นหรือหมิ่นหนาน มีเมืองฉางเล่อเป็นเมืองหลวง ลำดับพระมหากษัตริย์และฮ่องเต้ราชวงศ์หมิ่นมีดังนี้ พระเจ้าไท่จู่หรือจงอี้หวาง หรือหวางเซินจือครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 1452 ถึง 1468 พระเจ้าหวางเอี้ยนฮั่นครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 1468 ถึง 1469 ฮ่องเต้ไท่จงหรือฮ่องเต้ฮุ่ยตี้ หรือหวางเอี้ยนจินครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 1469 ถึง 1478 ในปีพุทธศักราช 1476 ได้สถาปนาเป็นฮ่องเต้ ใช้ปีราชการว่าหลงฉี พุทธศักราช 1476 ถึง 1478 และปีหยงเหินในพุทธศักราช 1478 ฮ่องเต้คางจงหรือหวางจี้เผิงครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 1478 ถึง 1482 ใช้ปีราชการว่าทงเหวิน ในปีพุทธศักราช 1479 ถึง 1482 ฮ่องเต้จิ้งจงหรือหวางเอี้ยนซีครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 1482 ถึง 1487 ในปีราชการว่าหยงหลง ฮ่องเต้เทียนเต๋อตี้หรือหวางเอี้ยนเจิ้งครองราชย์พุทธศักราช 1486 ถึง 1488 ใช้ปีราชการว่าเทียนเต๋อ โอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าไท่จู่ได้ประกาศแยกออกไปเป็นอีกอาณาจักรหนึ่งตั้งที่เมืองอิน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอาณาจักรหมิ่น การเมืองในราชสำนักหมิ่นวุ่นวายด้วยพวกขุนนางประจบสอพอ จึงหวังที่จะได้รับยศตำแหน่งแข่งแย่งกันพากันไปเฝ้าฮ่องเต้ถังเอียนจง หรือจงวิวแห่งราชวงศ์หนานถัง ที่เมืองจินหลิงหรือนานกิงเพื่อขอทหารมาปราบฮ่องเต้เทียนเต๋อตี้ พระองค์จึงทรงยกทัพเข้าไปเมืองฉางเล่อหรือฟูโจวก่อนในปีพุทธศักราช 1487 และในปีพุทธศักราช 1488 เมืองอินก็ถูกปราบ อาณาจักรหมิ่นแห่งราชวงศ์อ๋องแห่งหมิ่นก็ล่มสลาย ตงอี่จุนอ๋องคือองค์ไหน เมื่อพิจารณาจากพระนามของพระมหากษัตริย์ทั้ง6พระองค์ ตงอี่จุนอ๋องจึงน่าจะเป็นฮ่องเต้ไท่จง ผู้สถาปนาพระองค์เป็นฮ่องเต้จากคำว่าเอียนจินหรืออี่จุนนั่นเอง และทรงครองราชสมบัตินานกว่าองค์อื่น จึงน่าจะมีอำนาจและบารมีมากกว่าองค์อื่น ที่กล่าวว่ามีพี่ชายสองคนน่าจะหมายถึงหวางเสินจือเป็นรัชกาลที่1และหวางเอี้ยนฮั่นเป็นรัชกาลที่2ส่วนฮ่องเต้เทียนเต๋อตี้ทรงเป็นโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าหมิ่นไท่จู แซ่อ๋องเป็นแซ่ที่สืบสายมาจากบรรพบุรุษรุ่นแรกกว่า 5,000 ปีมาแล้ว เป็นแซ่หนึ่งใน 18 แซ่โบราณที่แยกมาจากแซ่จีของพระเจ้าหวงตี้ เป็นแซ่หนึ่งใน8แซ่ที่แยกมาจากแซ่จือของพระเจ้าตี้คู่ และเป็นแซ่หนึ่งใน4แซ่โบราณที่แยกมาจากแซ่กุ้ยของพระเจ้าซุ่นตี้ แซ่อ๋องหรือหวางหรือเฮ่งหรือว่องหรือเฮงหรืออ๋องหรือโอ ตามท้องถิ่นที่เรียกขานกันในปีพุทธศักราช 2550 แซ่หวางเป็นแซ่ที่มีการใช้มากที่สุดในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ประมาณว่ากว่า 200-300 ล้านคนหากนับคนจีนพ้นทะเลและคนชาติต่างๆที่มีเชื้อสายจีน และยังคงใช้แซ่หวางจะมีมากมายนัก ซึ่งแต่ละท้องที่ก็จะมีบรรพบุรุษของตนที่มีการเริ่มนับรุ่นใหม่ แต่คนเชื้อสายจีนแถบมาเลเซีย สิงคโปร์หรืออินโดนีเซียยังนับรุ่นจากจีนได้ในบางท้องที่ ส่วนเมืองไทยได้แปลงนามสกุลเป็นไทยพันทาง จนไม่เหลือเค้าเดิมอยู่เลยไม่ว่าแซ่อะไร